ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนคะเจอกับ Mommy Teenews นะคะเจอกันมีข่าวใหม่ๆมาอัปเดตกันเป็นประจำแน่นอนหลายๆคนคงได้ทราบข่าวนะคะที่นายกรัฐมนตรีได้ออกมาแถลงการนะคะสิบสี่นาทีนะคะซึ่งได้แถลงการไปนะคะในวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาหลายๆคนนะคะก็สงสัยอยู่นะคะว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยใจความได้อะไรกันแน่บางคนอาจจะได้ยินข่าวว่าเปิดประเทศบ้างอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ Mommy Teenews มาสรุปให้ฟังแล้วนะคะว่าจากแถลงการเนี่ยท่านได้สรุปเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นี่เป็นความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นวิกฤตการณ์ที่ไม่มีใครในประเทศไม่ได้รับผลกระทบและเช่นเดียวกันก็ไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่ได้รับผลกระทบเช่นกันที่ผ่านมาเป็นความหนักใจที่สุดในชีวิตของผมเองก็คือตัวนายกนะคะที่ต้องตัดสินใจเลือกระหว่างปกป้องชีวิตคนกับปกป้องการทำมาหากินเป็นสองทางเลือกที่ไม่สามารถแยกขาดจากกันได้ ตั้งแต่เริ่มแรกที่ต้องเผชิญหน้ากับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นายกรัฐมนตรีเลือกที่จะไม่ยอมให้มันมาพรากเอาชีวิตของพี่น้องคนไทยไปเหมือนอย่างที่เกิดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก นายกได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนแน่วแน่ปฏิบัติตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขที่ยอดเยี่ยมที่มีอยู่มากมายหลายท่านเราลงมือทำอย่างรวดเร็วด้วยการใช้มาตรการที่เข้มงวดต่างๆพร้อมกับขอความร่วมมือจากประชาชนคนไทย วันนี้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในโลกในการปกป้องรักษาชีวิตของประชาชนด้วยความเสียสละอย่างมหาศาล นายกรัฐมนตรีได้สั่งการเร่งให้สบคและกระทรวงสาธารณสุขร่วมพิจารณาโดยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปประเทศไทยจะเริ่มเปิดการเดินทางเข้าประเทศ ประเทศไทยจะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศไทยโดยไม่ต้องกักตัวสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว เดินทางเข้าประเทศไทยโดยทางอากาศเท่านั้นและมาจากประเทศที่เรากำหนดว่าเป็นประเทศความเสี่ยงต่ำกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้โดยไม่ต้องกักตัวเช่นอังกฤษสิงคโปร์เยอรมนีจีนอเมริกาและตั้งเป้าเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอีกภายในวันที่หนึ่งธันวาคม ผู้ที่มาจากประเทศที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำเรายังให้การต้อนรับเข้าประเทศไทยแต่จำเป็นต้องมีการกักตัวตามเงื่อนไขและกำหนด ภายในวันที่หนึ่งธันวาคมจะพิจารณาอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้และจะพิจารณาอนุญาตให้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและสถานบันเทิงเปิดให้บริการได้ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสม นายกรัฐมนตรีรู้ว่าการตัดสินใจแบบนี้มีความเสี่ยงที่เกือบจะแน่นอนเลยว่าเมื่อเราเริ่มต้นการผ่อนคลายจะทำให้มีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นการชั่วคราวซึ่งเราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ท่านได้ชื่นชมความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของเจ้าหน้าที่และบุคลากรสาธารณสุขทุกท่านเจ้าหน้าที่และผู้ปฏิบัติงานส่วนงานอื่นๆรวมถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนสำหรับความร่วมมือของทุกท่านที่ตอบสนองต่อคำร้องขอของกระผมนะคะ ยอดการฉีดวัคซีนของประเทศไทยติดอันดับหนึ่งในสิบของประเทศที่ฉีดวัคซีนได้เร็วที่สุดในโลกเฉลี่ยแล้วเราฉีดวัคซีนได้มากกว่า เจ็ดแสน โดสต่อวันและในบางวันเราฉีดวัคซีนได้มากกว่า หนึ่งล้านโดส ค่ะนี่ก็คือข้อสรุปนะคะของแถลงการล่าสุดของนายกรัฐมนตรีอาจจะมีทั้งสิ่งที่ถูกใจและไม่ถูกใจเรานะคะอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของแต่ละคนเลยนะคะแต่ Mommy Tee News ก็มาสรุปข่าวล่าสุดให้ฟังนะคะค่ะใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกอินไซด์ ดอท คอม ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี Line นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ